โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเกิดเงานะครับ ว่ามันมีผล กระทบต่อการจ่ายพลังงานของโซล่ายังไง นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีเงา ครับ ลองดูที่คลิปแอมนะครับ ก็จะเห็นว่าโซล่าตัวนี้ แผงนี้นะครับ แผงเดียวนะครับต่อเข้ากับ Microinverter นะครับ ก็ปรากฏว่าจ่ายกระแสอยู่ที่ประมาณ 7.6 7.7 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะลองใช้เงา นะครับ มาวางนะครับ วางที่จุดไหนก็ได้ครับ วางที่จุดไหนก็ได้นะครับ วางแบบนี้ก็ได้ วางแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เห็นไหมครับกระแสลดไปเกือบครึ่งนะครับ นะครับ ก็เหลือ 5.7 นั่นนะครับ การวางก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการเกิดเงาเนี่ยไม่ต้องเกิดเต็มนะครับ เกิดแค่เซลล์เดียวนะครับ หรือนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้ผลการจ่ายไฟของโซล่าเนี่ยได้น้อยลง นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ผมจะใช้เงาที่เป็นทึบเลย นะครับ เงาที่เป็นทึบเลย วางทับแค่เซลล์เดียวนะครับ เซลล์นี้นะครับผม ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ วางตรงนี้นะครับ วางเซลล์เดียว นะครับ ก็ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ จะเห็นว่ากระแสเหลือแค่ 0.1 แอมป์เองนะครับ ก็คือแทบจะไม่จ่ายไฟเลย นะครับ เห็นไหมครับว่าเงาเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ ในการที่จะลดทอนการจ่ายพลังงานของโซล่า ขอบคุณนะครับ